สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Fanrunning เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ และก็จะมีทั้งเลข เอ พี ไอ แล้วก็ ไอ พี อยู่ใต้คลิปเลยนะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆเลยนะ และในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ และเด็กใหม่ทุกคนนะครับอย่าลืมมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแจกของเพียบเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เซิร์ฟนี้แจกตังค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าในตัวของเรามีอยู่แล้ว ห้าพัน นะ ก็บวกกันเป็น หกพัน นั่นเองครับ แล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องมีปานไฟนะครับ นี่มีปานไฟให้กับทุกคนนะ เปิดได้ในกระเป๋าเลยนะครับ แล้วก็แจกรถวิบากด้วยหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ในกระเป๋าของเรานะครับ ก็แจกเป็นกาชาด้วยนะครับ อยู่ในกระเป๋าทำงานอันแรกเลยนะ นี่เลยมีกาชาปองเด็กใหม่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะว่าจะได้อะไรจากกาชานี้นะครับ นี่ครับแจกรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเสกดูนะสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับ ก็ลงไปแล้วก็เล่นได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยน skin ก็มาตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อของนะอยู่แถวนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่จะมาเสกรถนะก็เสกตรงนี้ได้เลยนะ นี่วิ่งมาวิ่งมาตรงนี้นะครับ กด N แล้วก็เสกได้เลยนะครับ นี่เลยอย่างที่บอกไปนะครับ แจกรถวิบากหนึ่งคันนะครับ แล้วก็แจกรถยนต์ด้วยหนึ่งคันนะ อันนี้แล้วแต่คนจะได้นะครับ มันก็จะสุ่มให้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ นี่ครับกดสตาร์ทตรงนี้นะด้านล่างนะครับ แล้วก็ขับออกไปได้เลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งนะครับ มีนีออนให้มาเลยนะครับ เออโคตรเจ๋งนะครับ แจกรถสองคันตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับเนี่ย และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเต็นท์รถในเซิร์ฟนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเฟี้ยวมากๆนะครับ เพราะว่าจะมีรถจอดอยู่แบบนี้เลยนะครับ นี่มีรถให้ดูแบบสดๆแบบนี้เลยนะ และรถพวกนี้เราไม่สามารถที่จะขโมยออกไปได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูสักคันหนึ่งนะครับ มีคันแพงอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูคันหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาคันนี้เลยนี่ห้าหมื่นนะ และให้เราวิ่งมาซื้อตรงนี้เลยนะครับ นี่หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปเสกรถได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะซื้อแนะนำให้เก็บรถก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครบั๊กหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ติดต่อแอดมินนะ แต่ว่าถ้าแอดมินไม่อยู่นะ ก็อาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็นระบบที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะมีบั๊กบ้างนะและระบบขายของในเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นระบบที่ผมรอคอยมานานและก็อยากได้มากๆนะครับ ก็คือการขายของที่ Economy ที่เดียวจบเลยนะครับ นี่ก็คือปกติแล้วมันจะต้องไปขายหลายตัวละครใช่ปะ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับ ขายแค่จุดเดียวแล้วก็ตัวละครเดียวเหมือนกับ FiveM แบบเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ดีมากนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้แหละเป็นระบบที่น่าเล่นในเซิร์ฟนี้นะและในเซิร์ฟนี้มีงานให้เราทำเพียบเลยนะครับ ในงานแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็จะเป็นงานสับปะรดนี่แหละนะครับ นี่น่าเล่นเหมือนกันนะ นี่ map สวยดีนะครับ นี่มีพวกรถต่างๆด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีลูกสับปะรดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มาเก็บได้นะครับ นี่ map สวยๆนะ นี่ก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ นี่เพื่อนแอดมินนะ นี่เขามาเต้นกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็พาเพื่อนมาเล่นนะเซิร์ฟนี้จะชิวๆหน่อยนะก็จะเป็นแนวแบบ roleplay นั่นเองครับตามชื่อเซิร์ฟเลยนะและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดจี่เหล็กในเซิร์ฟนี้นะครับในสถานที่สวยๆนะครับมีรถแมคโครคันใหญ่ๆตรงนี้ด้วยนะครับในสถานที่จี่เหล็กนะก็จะอลังแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ปีนขึ้นไปนะแล้วก็จี่เหล็กได้เลยนะครับนี่ครับเราก็มาทำงานจี่เหล็กในเซิร์ฟนี้ได้นะครับตีกันทั้งวันแหละนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะอย่าลืมมาด้วยนะครับ map สวยดีนะตรงนี้นะและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูงานในเซิร์ฟนี้นะครับนี่เราวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะสมัครงานนั่นเองครับแล้วก็จะกลายเป็นถังคงนั่นเองครับหน้าตาแบบนี้เลยนะและทีนี้เราก็มาทำงานตรงนี้เลยครับนี่มาทำงานประกอบรถนั่นเองครับนี่แต่ว่าจุดประกอบรถในเซิร์ฟนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปนะนี่มีแบบนี้เลยนะครับนี่อ่ะมันก็เป็นงานประกอบรถนะแต่ว่าการทำงานนะครับมันก็จะแตกต่างออกไปจากเซิร์ฟอื่นนั่นเองครับนี่ก็คือย้ายจุดแล้วก็ย้ายวิธีการทำงานด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นการประกอบยางเข้าไปนะครับหลังจากที่เราประกอบยางเสร็จนะแล้วก็ไปใส่เครื่องต่างๆนั่นเองครับพวกสเกิร์ตต่างๆในตัวรถนะครับพวกไฟเบอร์ต่างๆนะแล้วก็มาทำแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแหละนะครับเดี๋ยวก็จะเสร็จเองนะครับและอันสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องรถยนต์นั่นเองครับนี่แล้วก็เครื่องรถยนต์มาใส่เลยนะนี่ตอนนี้มีเพื่อนเรามาทำด้วยนะครับนี่เซิร์ฟนี้ไม่เหงานะมีคนทำงานอยู่ในจุดต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเพื่อนก็ชวนมาเล่นได้นะจะได้ไม่เหงานั่นเองครับนี่เลยครับเราทำเสร็จก็จะได้ทั้ง เอ็กซ์ พี แล้วก็อะไรต่างๆมานั่นเองครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะเฟี้ยวไปมากกว่านั้นนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะเราสามารถที่จะมาทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่งานมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนั่นเองครับถ้าเราจะออกงานก็วิ่งมาตรงนี้นะนี่แล้วก็กด N นะครับแล้วก็จะกลับมาเป็น skin ตัวเดิมเลยนะครับและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บหอยในเซิร์ฟนี้นะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะเอาไปมากกว่านั้นนะครับตรงเก็บหอยจะมีที่เก็บปูด้วยนะครับนี่เลยไม่ใช่ปูดิอันนี้เต่านะครับเออ อันนี้เป็นเต่านะครับเราสามารถมาเก็บเต่าตรงนี้ได้เลยนะนี่ก็เป็นงานริมชายหาดชิวๆนะครับเขาก็เพิ่มเต่ากับหอยนะให้มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยแล้วก็มาเก็บได้นะครับตอนนี้ก็มีผู้คนอยู่นะครับนี่เต่าเพียบเลยนะดูว่าเต่าจะอยู่เต็มชายหาดไปหมดเลยนะครับเนี่ยตอนนี้และในเซิร์ฟนี้จุด craft อาวุธจะมาซ่อนตรงนี้นั่นเองครับนี่ลองสังเกตดูนะครับว่าที่ไหนนะทุกคนน่าจะคุ้นๆนะครับก็เป็นอาคารใหญ่ๆนะครับอยู่ประมาณสักกลางเซิร์ฟนี่แหละนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็มีจุด craft อาวุธอยู่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าเราเปิดตาม จี พี เอส มาก็ได้นะครับนี่เลยก็จะมีจุด craft อาวุธธรรมดาต่างๆนะครับนี่เขาจะเขียนว่าธรรมดานะครับแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการตีติดด้วยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถ้าใครอยากจะมีอาวุธในเซิร์ฟนะครับก็ลองมาดูได้นะครับนี่แต่คนนี้นะมีอาวุธแบบมังกรด้วยนะครับนี่ถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับและในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีระบบและสถานที่อีกมากมายนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับเล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม